ครับวันนี้นะครับมี Honda Accord หนึ่งคันนะครับ ไฟท้ายก้อนเดียว เครื่อง เอฟ ยี่สิบสอง บี นะครับ มีอาการสตาร์ทไม่ติดครับ อันนี้ก็เป็นคลิปเบื้องต้นนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาให้ดูนะครับ ว่ามันสตาร์ทไม่ติดอย่างไรนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนรีเลย์ไปแล้วเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปแล้วนะครับ แล้วก็มีคอยจานจ่ายที่สั่งมาแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีอะไรเสียอีกบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรีเลย์นะครับ ที่ส่วนใหญ่มักจะเสียใน Honda รุ่นเก่าๆนะครับ ก็ตรวจสอบแล้วเป็นที่วงจรไฟนะครับ ของภาพนี้เป็นวงจรไฟที่ไม่สมบูรณ์นะครับ สายไฟช็อตกันอยู่นะครับ ก็ผมก็ตามแก้ให้มันครบตามวงจรครับ เช็คไฟเข้ากล่องใหม่ wiring สายใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะครับ
Honda Accord เครื่อง เอฟ ยี่สิบสอง สตาร์ทไม่ติด อันนี้แก้ไขแล้ว ระบบแอร์ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ วายสายใหม่ สายไฟมันช็อต นี่เดี๋ยวรอเก็บที่เดิม วายสายติดเครื่องใหม่ คันนี้ที่แก้ไปก็มีแก้สายไฟชุดกล่องนะครับ ตรวจเช็คสายไฟเข้ากล่อง อี ซี ยู แล้วก็ชุดปั๊มติ๊กชุดรีเลย์เมน ช็อตหลายตัวนะครับ แล้วก็ชุดใต้คอกุญแจ นี่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็เป็นสายไฟปั๊มติ๊กนะครับ วายสายใหม่ให้มันเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าสายมันเบียดกันอยู่นะครับ แล้วก็แก้ชุดลูกลอยไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจซ่อมรถนะครับ แก้ระบบไฟ wiring สายไฟก็ติดต่อมาช่องทางเฟซของผมได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ